เอาเอา
เออ ใช่แล้วใช่แล้วเก่งมาก
นี่เลย
อ่าใช่เก่งมากค่ะ ไหนน้องอยู่ไหน แอมแบง แอมบาง
เออ
โอ้เก่งมาก
เอาใส่นี่
พอแต่ใส่สูทปูด
นี่นี่นี่
หมาหอม
เลขสีแดง
เป็นมันก็จะไปเป็นด้วย
ทำอย่างนั้นเหรอเขาทำอย่างนั้นเหรอ เออเหรอเออเหรอเห็นเอ้ยเห็ดครั้งนี้เขาบอกเห็ดเขาเห็ดครั้งนี้เขาบอกมันอมปากแล้วนี่มันดังแอ๊ะนะ
อืมเป่า
เอานะ
นี่เดี๋ยว
จะเห็น ฮะ
ไก่อะ โอ้ยอย่าอมลูกอ่ะ
บ่แม่นเลขสองตัวอืมบ่แม่นได้ไหมเฮียเฮียเฮีย
แอปเปิ้ลแอะอะไม่อม
อืม
จิงโจ้ จิงโจ้
เอาเอาเซเว่นใส่หน่อย
เจเว่นเนาะเอออาช้างช้าง ช้างช้างช้าง